ว่าเสียเซ็กโดนวางงานวะ รั่วร้อนไหน
ข้างหน้าเนี่ย
รั่วร้อนหน้าเลยนะ
คนละคนละข้างกับตัวเลย
แล้ว รั่วพร้อมกันเลยนะตอนเย็นนะ
ก็ออกมาพร้อมกันผมจอดออกจากเกียร์ไม่เลย
ว้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปจอดเยอะๆเกียร์ได้หนึ่งรอบกันรั่วเลย
เยอะเยอะแกว่าอะไร
ว่ารถรั่วถ้าไม่หมดน้ำมันก็ยางรั่วเนาะ
อ๋อ
ออกมา พี่เหยียบ
อ๋อตะกี้เพิ่งเยอะเย้ยแกเลยใช่ไหม ว่าล้อหน้าอีกนะเซ็ก
คนละข้างด้วยนะสำคัญ
โดนอะไรวะเองดูยังวะ ฮะ ทำไมวะ นี่รอยอะไรวะ ไม่มีนี่วะ
หนาวด้วยอยู่กลางป่าด้วยแล้วที่สำคัญน่ะ
อยู่ข้างล่างล้อหรือเปล่า
อยู่ข้างล่างที่มันขับไปหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
อยู่ข้างล่างที่มันขับไปหรือเปล่า
เออ แล้วเสียตัวอยู่ตรงไหน
นู่นไกล
ฮะ
ข้างล่างเลยเนี่ย
ไกลไหม
ไกลอยู่เกือบออกปากทาง ตรงที่พวก ขึ้นมา
เรียบร้อยเลย
เรื่องอะไร
แล้วพ่อเองว่าไงจะมีใครมาปะให้นี่ หืม
เออต้องไปเลยเนาะไปก็ทิ้งไว้นี่แหละ
เออ
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
ไอเสียแซกแน่นอนเฝ้ารถหนู
ทิ้งไว้นี่แล้วกลับบ้าน
คือว่า
เดี๋ยวค่อยมากวนเอาตอนเช้า
ชิบหายละ
เนี่ยเออจากตรงนี้
โดนวางตะปูแน่นอนเลยนี่นี่รอยใช่ไหม
อืม
แต่ไม่รู้เหยียบอะไรวะ ถ้าพี่ไปทางนี้พี่จะโดนไหมนี่ นะ
อยู่แล้วถ้าดูดูนี่โดนมาทั้งหมดคันทุกคัน
ก็โดนมาสองคันแล้วหนู
เราขึ้นบ้านป่า
ก็อีกคัน
แซกด้วยตรงไหน
รั่วนู่นตรงโค้งนู่น ยังไปบ่หอดบักแซกกันเนาะ
ยัง
อยู่ตรงโค้งอ่ะ
มีมองลบกันบ่ล่ะ
มีมีออกแซกเข่าโค้งแล้ว
อ๋อ
อาศัยรถรถงุน
รถหนัก อันนี้เหยียบอะไรครับนี่เห็นยัง ยังไม่เห็นนี่
ได้เหยียบยัง
ยาง
มันบอกว่ามันไม่เห็น
น่าจะยางมันกัดอ่ะ
โอ้
รู้ว่าหักเขียวมันออกเนาะ
แย่
<laughs> โดนวางงานหรือเปล่า
น่าจะใช่
ตัวถ่วงตัวถ่วง
สองคันซ้อนเลยอ่ะ
สองคันเลยพอดีเลยตอนเย็นอีก
ตัวถ่วงเขา
โอ้ว่ะ
เติมน้ำน้ำมันก็หมดเติมได้ถัง
อ๋อน้ำน้ำมันก็หมดยางก็รั่ว
ถังหนึ่ง
โอ้
<laughs>
แจ็คพอตแจ็คพอต
มาวันแรกก็โดนเลย
ที่ไม่มีวันตายวันนี้อะไรเองจะตาย
ว่ายาง ด้วย <laughs> ดูสภาพยาง
เรเดียนเรเดียน
รอรอจะมีรอจะมีเปลี่ยนยาง
เรเดียนน่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเหยียบอะไร มีไหมพี่มิมอยู่นี่ไม่มีใช่ไหม ไม่รู้ว่าเหยียบอะไร โดนวางงานเรียบร้อยครับ เท่าแก่นี่น่าเสียเลย
โอ้ยแน่นอนเลยวะ
ไม่เรามันแผนกอะไรนะ
เออ
อ๋อ มาแล้ว
ไป ขึ้นหลังเลย
มาทาง เราแผนก
คันไหนคันไหน
คันนี้แหละคันนี้แหละ
แผนกวิ่งปะยางกัน อืม ไป ขับแรงหรือเปล่าเนี่ย หืมโดน
เฮ้ยใส่รถไอ้แซมดีกว่าไหม ไอ้แซมพาไป ไอ้แซมขับรถมา เดี๋ยวไปบ้านไอ้วุฒิอ่ะ
เดี๋ยวจะรอ
ก็ต้องไป หายใจอีกไม่ใช่นี่
ใช่
เออ
เดี๋ยวจะ
นี่กำลังมาถอดรอยใส่
เอาเลยไม้
ไม้แผ่นอ่ะใช่ไหมมี
รถหมุนในนี้เลยก็ได้
แซกรั่ว สองล้อดิ ทางนู้นหรือทางนี้ปะ โอ้โห ตึบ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 เลยวะ <laughs> เรียบร้อยดีเสียเซ็ก <laughs> ว่า
แรง มุมเนี้ยนะ
อ่า
เออให้แต่ ขี่ไปได้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวอ่า
ได้ไหมถึงไหม
อาร์เอล
มานี่ถึงไหม